สวัสดีค่ะ ท่านนภาพรใจสัจจะ ท่านเลขาธิการวุฒิสภา ท่านมานิต อินทฉิม ท่านผู้อำนวยการสำนักวิชาการ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ท่านรองศาสตราจารย์สมพร อิฐวิรานนท์ สถาบันคลังสมองของชาติ ท่านรองศาสตราจารย์ภูเบศร สมุทรจักร จากมหาวิทยาลัยมหิดล ท่านดรถวิลวดี บุรีกุล จากสถาบันพระปกเกล้า ท่านผู้บริหาร ท่านนักวิชาการ ท่านนักวิจัย และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมการประชุมเชิงนโยบายเรื่องอนาคตประเทศไทย ในมิติประชากร โครงสร้างสังคม ชนบทและท้องถิ่น ซึ่งมีประเด็นเพื่อพิจารณาสำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในวันนี้ การประชุมครั้งนี้นับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีความสำคัญ ที่แสดงให้เห็นถึงผลการวิเคราะห์อนาคตของประเทศไทย ในมิติประชากร โครงสร้างสังคม ชนบทและท้องถิ่น ของประเทศไทยในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า นอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับและต่อยอดผลงานวิจัยไปสู่การขับเคลื่อนให้เกิดการใช้ประโยชน์ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ รวมถึงการวางแผนการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสนับสนุนกลไกการพัฒนาประเทศ ด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช ภายใต้กระทรวงอว ในฐานะหน่วยงานหลักของประเทศในการให้ทุนวิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยการทำหน้าที่บริหารจัดการฐานข้อมูล ดัชนี ด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมของประเทศ และกลไกสนับสนุนการพัฒนาประเทศอื่นๆด้วยวิจัยและนวัตกรรม จึงมีความตั้งใจและมีเป้าหมายในการที่จะพัฒนาประเทศให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยการวางแผนและพัฒนากลไกที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะในการสร้างชุดข้อมูล องค์ความรู้ และการพัฒนานวัตกรรม เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ตามยุทธศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยมุ่งเน้นการได้ผลสำเร็จจากงานวิจัย การแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศ การพัฒนาประสิทธิภาพของระบบ การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มคุณภาพชีวิต การยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งโครงการประเทศไทยในอนาคต หรือ Future Thailand ถือว่าเป็นโครงการวิจัยท้าทายไทย หรือโครงการ Grand Challenge ที่ทางวช ได้ให้การสนับสนุนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งโครงการนี้ได้ใช้กระบวนการเพื่อหาแนวทางในการจัดการกับ การวางภาพอนาคตในระยะยาว โดยใช้วิธีการคาดการณ์เชิงยุทธศาสตร์ การฉายภาพอนาคต การมองในลักษณะของฉากทัศน์ และการวิเคราะห์เพื่อหายุทธศาสตร์ที่รับได้ในหลายสถานการณ์ และยังเป็นการพยากรณ์ฉากทัศน์ของอนาคตประเทศไทย ในมิติที่สำคัญใน ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี และ ยี่สิบ ปีข้างหน้า เพื่อนำชุดข้อมูลไปใช้ในการกำหนดทิศทาง และนโยบายของประเทศในอนาคต โครงการประเทศไทยในอนาคตมีระยะเวลาในการวิจัย หนึ่ง ปีเศษ โดยมุ่งเน้นมิติที่สำคัญของประเทศ ซึ่งจากผลการดำเนินการที่ผ่านมา โครงการนี้ได้ฉายให้เห็นฉากทัศน์ที่พึงประสงค์ สามารถนำชุดข้อมูลไปเป็นหมุดหมายในการวางแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการขับเคลื่อนภารกิจเชิงแผนของหน่วยงาน สามารถที่จะให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งภาครัฐและเอกชน ได้รับชุดข้อมูลในการที่จะพัฒนาเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการที่จะวางแผนเชิงสถานการณ์ของประเทศในอนาคต ซึ่งกล่าวได้ว่าในประเด็นการวิจัยในอนาคตประเทศไทยในมิติประชากร มิติโครงสร้างสังคม มิติชนบทและท้องถิ่น เป็นการดำเนินการวิจัยโดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะสังเคราะห์ และสามารถที่จะร่วมกันเสนอแนะอภิปรายในการหาแนวทางในการขับเคลื่อนปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจ การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก การก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลางในอีก ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี และ ยี่สิบ ปีข้างหน้า รวมถึงยังสามารถที่จะปรับตัวประชากรและครอบครัวไทยให้สามารถต่อสู้กับภัยพิบัติต่างๆ ที่นับวันจะมีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนในสังคม รวมถึงการดูแลการอยู่ร่วมกันของคนในครอบครัว การทำมาหากิน ซึ่งภัยพิบัติที่ว่านี้หมายถึงภัยที่มาจากธรรมชาติและโรคระบาดต่างๆ โรคอุบัติใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นความท้าทายของประเทศที่ต้องส่งเสริมให้เกิดการขับเคลื่อนกลไกของระบบภาครัฐ ร่วมกับภาคเอกชน ในการที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆ และจะเป็นผู้ดำเนินการร่วมกันในการสนับสนุนและเอื้ออำนวยให้กับภาคชุมชน และขับเคลื่อนระดับชุมชน สามารถที่จะมุ่งสู่การเข้มแข็งการวางรากฐานให้กับสังคมชนบทแบบสมดุลและยั่งยืน และสามารถที่จะกำหนดกรอบทิศทางการพัฒนาเพื่อไปสู่สังคมชนบทที่พึงปรารถนาในอนาคต ทั้งในบริบททางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครองของประเทศ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช จึงมุ่งหวังว่าการพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรม ในลักษณะของโครงการประเทศไทยในอนาคต ที่มุ่งเน้นการวิจัยเพื่อให้ได้ผลสำเร็จ และฉายภาพอนาคตในมิติต่างๆของประเทศ จะสามารถเกิดชุดข้อมูล เกิดผลสำเร็จจากงานวิจัย ที่ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนานวัตกรรมเชิงระบบ นโยบายสาธารณะ และนโยบายทางสังคม และร่วมกันขับเคลื่อนผลักดันให้เกิดประโยชน์กับประเทศ ภาคประชาชน และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นต่อไป ในโอกาสนี้ วช.ขอขอบคุณทางสถาบันคลังสมองของชาติ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และผู้เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันจัดให้มีการสัมมนาในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นอีกเวทีสำคัญในการทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การกำหนดแนวทางสำหรับการพิจารณาแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ การขับเคลื่อนผลงานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์ การขับเคลื่อนนโยบายเชิงบูรณาการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์เป้าหมายของชาติ และร่วมขับเคลื่อนประเทศไปด้วยกัน เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมไทย เสริมสร้างประเทศให้เข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ